วันนี้คุณสุริโยซื้อเครื่องอบอันใหม่มาให้คุณแม่นะคะ
เห็นไหม อันนี้เช็ดไม่ต้องเอาไปจุ่มน้ำล้างนะเช็ดเอา
เอาผ่าเสร็จ
เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้ามันอยู่นี่มีข้าวบอลล่างกันเช็ดเอาอ่า
อันนี้คืออะไรนะคะ มีชื่อไหมหรือว่า
มันเป็นข้าวโอ๊ตอ่ะขนมใช่เออคุกกี้คุกกี้ข้าวคุกกี้ข้าวโอ๊ต
ทำเหมือนคุกกี้เหรอ คุกกี้ข้าวโอ๊ตคุกกี้ คุกกี้ นี่ คุณแม่อยู่ฝรั่งเศสมานานนะคะ คุณแม่
นะ
ทำนะคะ
ย่ามล้างกัน
เออเดี๋ยวลองอบดูนะคะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงโดยเครื่องเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ
มันไม่ไก่แล้วเหรอ นิดนึงเลยดูดินี่มันมันมัน
เพิ่งซื้อมาวันนี้เลยเมื่อกี้นี่เองนะคะเพิ่งมาถึงนะคะ
มันก็ใช้น้ำอยู่แต่หมอหนึ่งนี่ละมันมีตะแกรงอยู่
เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะคะ
ตะแกรงห้องคนหนึ่ง
คุณแม่คะอันนี้มีไส้อย่างเนี้ยค่ะ แป้งเหรอ
นี่นม ใส่นมแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา
พวกแมว
แล้วก็ผงฟู
ใส่นมเบกกิ้งโซดาผงฟู เป็นขั้นเป็นตอนอยู่นะ
แล้วก็ถั่วแดง
ถั่วแดงด้วยทุกคน นี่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 ถั่วแดง
พวกแมว
บ้าเหรอ
มันก็จะเป็นคุกกี้
เอาอบมาให้มัน
ข้าวโอ๊ตแบบธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาลใส่กล้วยด้วยกล้วยสุก
อ๋อใส่กล้วยด้วย เออไม่ใส่น้ำตาลดี
ใส่น้ำตาล ใช่
ใช่ใช่ใช่ดีค่ะ ดีดีต่อสุขภาพนะคะ
ก็กินเพื่อสุขภาพ อันนี้มันบ่หมุนเป็นว่ามันบ่ได้หมุน
บริหมุน ไฟไม่ได้ขึ้นเอ่อเอาถึงสิมันตัดไฟดิเอาลงมันสิติด
อ๋อ
ตอนนี้มันเอาไปตัวมีตัวเลขบอกคู่มือบริบอก ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เขาเดาเองนี่อุณหภูมิอุณหภูมินี่เวลาเอาเวลาสักอ่าอยู่นี่เห็นป่ะนี่อ่าสิบนาทีอ่าห้านาทีก่อนเบิ่งค่อยเบิ่งตลอดเวลา อุณหภูมิสักเอ่อร้อยองร้อยองศาพอวะ
มาขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ค่ะมาดู
โอ้ มันจะนั่นไหม
อ่ะ
มันต่ำสุดเท่าไหร่ล่ะ
อ่าสุดไม่รู้ไม่ไม่เขียนบอกก็กะเอา
มันมี ไม่เขียน อ๋อ
เนี่ยเส้นอยู่นี่เส้นอยู่นี่กะเอาโซไฟนะ
อบขนมน่าจะใช้ไม่แรงมากอะเนาะ
อืม
อืม
อ๋อนั่นดีมันก็ยังมีบอกนี่นี่ร้อยหนึ่ง
อ่าเส้นอยู่นี่
เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคนว่า
เราก็ไม่ต้องร้อยไม่ต้องเอาถึงร้อยก็ได้
เราก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ลองลองเครื่องนะคะลองของดูว่า
สิบนาที
อ่า ประมาณเท่าไหร่นะคะ
อ่า
จะออก
เนี่ยนี่ทุบ
คุกกี้จะออกหน้าตาเป็นยังไง
ตัด
อ๋อ
เออ
มีปัญหา
ให้คุณแม่ลองทำดู
ที่จริงแล้วเขาจะ warm หม้อก่อนนะ warm เตาก่อนนะ
อืม
ค่อยใส่เข้าไปเขาจะ warm เตาก่อนให้แบบเอ้ยอุ่นละเขาถึงจะใส่เข้าไป
อืม
ตอนนี้มันยังไม่แล้วก็มั่วกันไปเลย
มันไม่มีอันนี้บอกตรงนี้
warm เตาสักนาทีสองนาที
มันมีให้ดูแค่นี้ทุกคน
เหรอ
นี่ก็ไม่มีให้บอก
มันแล้วแต่รุ่นด้วยนะ
ใช่ทดลอง
อันนี้เอามาทดลองดูนะคะ ใช้ได้ถึงสิบครั้งหนูก็ happy แล้วค่ะครั้งนี้ <laughs> ถ้าได้มากกว่านั้นยิ่งดี รอดูกันต่อไปค่ะ
เอาเสร็จแล้ว
อันนี้ warm มั้ง
ไม่ใช่ นี่สมาธิไปเลย ลองไฟแรงๆดูสิปกติมันจะไฟขึ้นเลยนะ มีไฟเครื่องใน แต่นี่ไม่เห็นมีไฟเลย รุ่นนี้มีไหม
รุ่นนี้ไม่มีค่ะ
ไฟยังไม่แดงเลยเนี่ย ผมไม่มีไฟให้ดู นี่ไฟร้อยห้าสิบ
เราก็กะเอาค่อยๆแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ลองแรงดูก่อนอันนี้มันผ่อนได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ทำได้ แต่ตอนเนี้ยอ่ะเริ่มเริ่มอุ่นละจริงๆเขาต้อง warm ให้อุ่นก่อน
อ๋อ
อ่า warm หม้อให้อุ่นก่อน ตอนนี้อยู่ที่ร้อยห้าสิบกว่าๆไม่ถึงสองร้อยตั้งเวลาก็ยี่สิบ
อุ้ยตกใจ
อะไรแต่
ไม่รู้
มาดูสกัดสังเกตดูเอา
เออ
ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นไง ถ้ามันเหี่ยวเร็วก็เบาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้คืออุณหภูมินี่คือเวลา
อ๋อ
เวลาสมช่างทั้งมันถ้าเรานั่งเฝ้ามันช่างเวลามัน ถ้าทำมาสองครั้งรู้แล้วอ๋อต้องใช้เวลาเท่าไหร่จะตั้งเอาไว้จะรู้
เริ่มร้อน
อันนี้เวลา นี่อุณหภูมิใช่ไหมคุณแม่
ได้
นี่เริ่มมาแล้ว นี่มันเริ่มอันนี้แล้วทุกคนดูไม่อยากถ่ายใกล้มากนะเนาะคุณแม่เนาะมันมันเริ่มแห้งอะเนาะ
เริ่มแห้งแล้ว
แห้งแล้วก็เริ่มฟูอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
อื่นมันนี่นะมือจิ้มมันก็ได้
เริ่มหอมแล้วค่ะทุกคน หอมแล้วคุณแม่เนาะยังยังไม่ไม่ได้
ยังท่านใดยังท่านใด
อืม
แต่มันหอมมันหอม
นี่มันก็จะต่อเวลาเดิม
เริ่มละ
ต่อบ่บัด
ต่อตัว
ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วสู้ๆคุกกี้ของเรา
ไปเรื่อย เพราะว่าถ้าเขาว่างไว้เนี่ยจะว่างแต่ผ่าผ่าเป็นหู้
เออมันก็สิใหม่
คือเตารีด
อืม
ตรงนี้แนวว่าง
ใช่มันร้อน
สั่งก็ไปหาแนวว่างเตารีดมาฉันมีขายนะ
กระเบื้องแล้วกระเบื้องเนาะ
เออกระเบื้องเข้ามาเลยโอ้ยเคยหลงว่างของหมู
อืม
ว่างใส่ผ้าที่แบบเป็นหู้เลยเอาละมืออื่นก็ล่องเอาหมูมัดย่าง
อืม
ทอดก็เลยนะ ไม่เสียหมูกรอบก็เลยนะ
เฮ็ดจั่งใดใส่อันอัน
ย่างเลยละ
ย่างเลย
เออ
มันก็เป็นย่างอย่างเดียวกับอบ
เออ
อบไก่
บ่ต้องเอ่อสมมติว่าหมูกรอบบ่เอาไปต้มก่อนก็ได้
อืม
บ่ต้มก็ได้ ถ้าเราว่ามาทอดดิเอาไปต้มก่อนนั่นบ่ล่ะไปจิ้มจิ้มคือเขาเห็นบ่บ่ว่างใส่นี่มันก็กลายเป็นหมูกรอบเพื่อนถ้าแม่อยากรู้มันบ่แม่ก็ไป
อืม
search เบิ่งว่า เมนูหม้ออบลมร้อนเขาก็สิมีให้เฮ็ดให้เบิ่งเขาก็สิเบิ่งอันนี้ว่ามันยัง
แล้วเราก็
เออ
บิดใหม่เพิ่มใหม่ค่ะ
มันได้อยู่
เริ่มได้แล้วค่ะ เริ่มได้แล้วทีนี้คุณแม่กรีดไว้แล้วนะทุกคน จะได้สุกถึงข้างล่างนะคุณแม่บอกงั้นนะเราก็ลองดูเนาะคุณแม่เนาะเราก็ไม่เคยใช้หม้อนี้เนาะนะติงแล้วเราค่อยเพิ่มใหม่ทำอีกค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยวมันก็ร้อนอยู่ในมัน
เสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ได้กลิ่นหอมโชยออกมาเลยนะคะฟึบแทนแทนแทนหอมหอมหอม เห็นสุริโยกับน้องไวโอชิมไปแล้วนะคะ บอกว่าอุ๊ยอร่อยอร่อย หอมมากทุกคนหอมหอมหอมอืมน่ากินน่ากินอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนคุณแม่อบขนมต่อนะคะ ให้เขากรอบกว่านี้อีกนิดนึง
อ้าวแล้วมันมามันมีได้ยังไงเห็นมันของมาไล่
คือมันยังนุ่มๆอยู่ คุณแม่บอกว่าไม่เอากรอบมากนะคะ
เธอเบิ่งเธอเบิ่ง
เอาแค่แบบข้างนอกกรอบข้างในนุ่มอะไรประมาณนี้นะคะกำลังอบอยู่เลย เราเหอะของใหม่นะคะแล้วก็ใช้ให้คุ้ม
พี่พี่พี่
เมื่อเช้าหนูชิมแล้วนะอร่อยนะ
มันไม่หวานเท่าไหร่ มันไม่หวานเลยแหละ
ไม่มันโอเคเลยแหละ เพราะว่า
แม่
สำหรับคนเป็นเบาหวานคนไม่กินหวานอะโอเคเลย
อ๋อ ออกวะล่ะ
หอมอร่อยทุกคน
นี่มัน